Feed yourself with my life's work. How many lives is my life worth? Feed yourself with my life's work. How many lives is my life worth? Feed yourself with my life worth. How many lives is my life worth? From the east side of America, I live on the west side of America.
สวัสดีครับผม NewViper นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว บอกเกี่ยวความรู้กับเรื่องพวกเครื่องประดับแล้วกันนะครับผมก็ อย่างแรกเลยที่ผม แนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะอันนี้คือแบบผู้เล่นใหม่จริงๆนะของที่แบบว่าควรมีเป็นสิ่งแรกในการตีแรงขึ้นอ่ะ ผมจะไม่เน้นเรื่องถุงมือนะถ้าเกิดเป็นแบบว่าสำหรับผู้เล่นเริ่มแรกอ่ะผมแนะนำให้เป็นแหวนชั้นดีเลย เวล70มันจะมีกิจกรรมอะไรนะที่เขาว่า กิจกรรมสวนป่า แบบว่าแป๊บเดียวจะเวลไวมากก็ผมจะแนะนำให้ซื้อแหวนก่อน แหวนก็คือ จะเป็นประดับแหวนนั่นแหละครับ มันจะใช้หินนี้หินอันนี้นะผมดึงก่อน เป็นหินตัวนี้ หินตัวนี้จะเอาไปรีสล็อตเขาเรียกอะไรเดี๋ยวค่าประดับแหวนใช่ไหมก็จะได้ค่า โจมของผมโจมตี แล้วก็โจม skill แล้วก็โจมคุณลักษณะแล้วก็โจมตีอันนี้คือค่า full เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะอันนี้ก็คือดีสุดแล้วสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ผมคิดนะ ส่วนต่อมาถ้าใครแบบว่าเอ้ย มันเริ่มมาแบบว่าเริ่มมาได้ต่อแล้วแบบว่าบางคนก็แบบว่ามีทุนเยอะก็ได้แบบว่าได้หมดนี่เลยก็ สร้อยนะครับสร้อยผมแนะนำให้เป็นค่าโจมตีโจมคี HP โจมเร็วถามว่าเจ้าอันนี้ถามว่าเจ้า HP มาทำไมอะพี่ หรือว่าผมสำหรับผมนะคือบางคนอะตัวบางดิจิมอนยังบางๆอยู่แล้วมอนไม่โหดใช่ไหม ก็ให้ HP ตรงเนี้ยให้ค่าเนี้ยมันมาฟูลในส่วนนี้ด้วย สำหรับคนที่ใช้มอนธรรมดาพวกอิมมอนวีมอนนะ มันเลือดมันจะน้อยเวลาแบบว่าไปหา damage เลยเขา ก็ <coughs> มันก็จะดีหน่อยแต่ถ้าเกิดแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าใส่ค่าแหวนแบบว่าผมมีแหวนไหมวะ บางคนก็จะแบบว่าเปลี่ยนจากตรงเนี้ยแหวนเป็นมีเปลี่ยนจากโจม skill โจมรับเป็น HP ก็ได้นะครับหรือว่าจะ HP 2ค่าเลยแต่ผมแนะนำค่าแหวนเป็นค่านี้นะ ถ้าเกิดมีคนแบบว่าเอ้ยพี่ HP มันเยอะแล้วตรงแหวนอะ ผมก็จะแนะนำไปทาง เอาค่า HP อะเปลี่ยนเป็นออกเป็นโจมลักษณะแทนแต่ว่าค่ามจะได้ออกยากมาหน่อยนะครับค่ามจะออกยากนิดนึง ก็ต่อมาปุ๊บถ้าเกิดได้สร้อยค่านี้เสร็จแล้ว ก็มาต่อที่ประดับหูกันนะครับกำไลแพงอยู่กำไลกับหูแพงพอกันเลยอันนี้หูอาจจะแพงกว่ากำไลก็ได้ แต่ จริงๆเอากำไรก่อนก็ได้นะครับกำไรก็ผมแนะนำนะ โจมตีโจม critical โจมตี critical แล้วก็ HP critical ต่อครับ อันนี้คือค่าที่ ผมว่ามันดีนะ สำหรับผมนะ เพราะว่าแต่จริงๆอ่ะผมอยากได้อัตราโจมแบบไปแทน critical เพราะว่ามอนช่วงใหม่ๆตัวใหม่ๆครับHP ค่า EV มันเยอะเราต้องเอา HT ไปช่วย HT คือ มันจะคือค่าที่เป็นไงครับ มันจะคือค่านี้ คือเราแบบว่าเป็นอัตราโจมตีสามารถตีมอนโดนทุกเม็ดอะไรอย่างนี้ โดนทุกคีติดคีตลอด แล้วก็จะมีซีนมาด้วย ก็มาต่อนะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าค่านี้กำไรจะไม่มีกำไรนี้คือสำหรับผู้เล่นใหม่นี้จะไม่มี อันนี้จะแบบว่าอาจจะแบบว่าได้ค่านี้ยากหน่อยนะครับ หินฟ้าหายากมากต้อง หาซื้อเอา ผมแนะนำนะ เติมกับเกมไม่ค่อยคุ้มหรือว่ารอกิจกรรมอีเวนต์มา แล้วก็จะมีให้แลกรายเดือนด้วย ลง arena รายเดือนนะครับ ต่อไปค่าที่หูเลยครับ ค่าหูผมแนะนำเป็นโจม critical โจม critical HP แล้วก็อัตราโจมนะ แต่คือของผมไม่ได้ ผมออกป้องกันมาก่อน หินฟ้าหมดแล้วบอแบเลย ก็สี่ค่านี้ผมว่ามันดีนะ เนี่ย แล้วต่อมาให้หาซื้อ3รูนะ3รูมันเท่าไหร่นะ ผมจำได้ว่าน่าจะ3-4 ทีมั้งแต่ก่อนแพงเดี๋ยวนี้ถูกละ ก็มันจะใส่ชิปเช็ดได้3ค่านะ ของผมเอา AT ชิป AT แล้วก็ชิป AT เหมือนกัน แต่ว่าสายนี้ใส่ไม่ได้ <coughs> ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของฉายา ฉายาจะมาเป็นบาง patch นะ ที่แบบว่าเขาทำมี quest ให้ทำเอา quest ของผม คือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะแนะนำยังไงอะแต่ว่า อีเวนต์ไหนที่มันได้พวกเนี้ย แต่ถ้าเกิดสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำให้ไปหาพวกดันสีเทพ เวลเสร็จ เวล70เสร็จมันจะแจก บัตร ไว้ลงดันสีเทพก็ให้หาคนที่แบบว่า เอ้ย เออ คนนี้แบกเราได้ ขอว่าพี่แบกพาลงหน่อยผมอยากได้ฉายาอะไรแบบนี้ ก็ถ้าเกิดเจอผมก็ทักได้ครับ เดี๋ยวผมพาลง จะมีค่านี้แต่ผมแนะนำให้ลงเต่าครับ เต่าน่าจะง่ายสุดแล้ว ไม่ต้องไปหาเรื่องเขาก็ได้ให้เขายืนเอา ให้เขาเปิด full buff ให้เราสักไหนก็ได้ เพราะเดี๋ยวนี้คนโหดเยอะมาก ก็ ต่อมานะครับ ให้ทำการไปโคลนดิจิมอนนะครับ โคลนดิจิมอนคืออะไร ก็คือเราต้องไปแดดนะ เราถ้าผมแนะนำ สำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยเรามีคน damage เยอะกว่าเราผู้เล่นใหม่สำหรับผู้เล่นใหม่ยังไงก็ต้องมีคน damage เยอะกว่าเราแน่นอน 100%เลย ผมแนะนำให้โคลน AT ก่อน AT คือตรงนี้ ค่า AT ก็คือเป็นการโจมตีหลักแบบว่าโจมตีแบบค่า AT ยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งตีแรงหนัก ต่อมาถ้าเกิดเราโคลนได้15แล้วจะมีโคลน top ติด top หรือว่าจะไม่ติด top ก็ได้ แต่ว่าทำติด top ไว้ก็ดีครับ เพราะว่า AT มันจะสูงมาก ส่วนต่อมาถ้าเกิดเสร็จปุ๊บ ผมแนะนำให้เอาโจมตี critical ครับ โจมตี critical คืออะไร ก็คือเหมือนนี้เลยครับ พลังโจมตีได้เข้าเหมือนกันเลย มันสามารถทำให้ตีแบบติดคีทุกเม็ด ถ้าเกิดยิ่งต่ำก็จะตีติดคีน้อย แต่ถ้าเกิดยิ่งสูงมันจะตีติดคีเยอะมาก แล้วก็แรงด้วย พอเสร็จปุ๊บ ผมแนะนำให้เอา EV ต่อ EV คืออะไร EV คือหลบหลีก หลบหลีกก็คือมอนจะตีเราไม่โดนครับ จะตีเราโดนน้อยลงครึ่ง ยิ่งเวลเยอะ มอนยิ่งเวลเยอะ เราสมมุติว่าเราแบบว่า เอ้ย อยากตีมอนเวลเยอะว่ะ จะได้ EP เยอะอะไรอย่างนี้ แนะนำให้โคน EV มาก่อนครับ จะได้ตีง่ายไม่เปลืองพวกไก่พวก ยาพวกนี้ จะประหยัดได้เยอะมาก บล็อกคืออะไร บล็อกก็คือเหมือนเราจะแบบว่ามันตีโดนเราแหละ แต่ว่า มันบล็อกคือยังไง ผมก็ไม่แน่ใจนะ สำหรับที่ผมที่คิดว่าคือมันตีโดน แต่ว่ามันตีเราโดนเบาเบาขึ้น อะไรประมาณนี้ ก็นั่นแหละครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ เนี่ยผลอันนี้ ผลไม้ลึกลับเนี่ย เป็นผลสีรุ้งแต่ก่อนฮิตมากแพงมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเอามาฟาร์มได้แล้ว แต่ผมแนะนำนะ ให้ไปซื้อผลทอง ผลทองมันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ผลสายรุ้งอาจจะได้แค่ 25% แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผลทอง ประมาณราคาประมาณ 3-4 ทีมั้ง นั่นแหละ มันจะเพิ่มเป็น 135% เลย อันนี้คือดีมากเลยนะ ต่อมาคือศาลาเลยครับ หาศาลาก่อนเลยเป็นผมนะ แล้วคือศาลาโคตรดีเลย ถ้าเกิดมี ศาลาคือศาลาพวกนี้ครับ มันจะเป็น 8% เพราะว่า 15% ต้องใช้เกเฮน่า และเกเฮน่ามันคือมันโคตรแพงประมาณ 2,000-3,000 บาทเลยเขาขายกัน แต่ก่อนผมขายไป 20 ทีมโคตรเสียดายเลย <laughs> ไม่พูดข้ามเลย พวกเราคือตัวเอกของการผจญภัยเป็นไงล่ะ ก็จะมีอากูมอน กาบูมอน เทนโตมอน โกมามอน พาตามอน พอตมอน เป็นชนิดของเทลมอน อันนี้ปียมอน อันนี้พันโทเกมอน เป็น ของลิลีมอนครับ เป็นตัวที่มันเป็นใบไม้บินได้ <laughs> ใบไม้บินได้เลยวะ เนี่ยครับ มันจะทำให้เพิ่ม stack ผมเรียกว่า stack นะ ความเร็วการโจมตีขึ้น 8% อันนี้ก็คือเพิ่มขึ้น 8% เลยนะ ผมว่ามันไวขึ้นนะ แต่ แนะนำให้หาตรงนี้ด้วย ความเร็วโจมตีของสร้อย อันนี้จะแบบว่านี่นะ แต่ว่าผมใช้เป็นเกเฮน่านะ มันเพิ่ม 15% ก็ถ้าเกิดสำหรับแบบว่า เอ้ย ใครมีงบประมาณสูง แบบว่ามี buff พวกโอเมกามอนอะไรอย่างนี้ แบบว่านี่ มันจะเพิ่มแบบ buff โหดมากเลย ถ้าเกิดใครมีแบบว่างบสูงมากก็อะไรแบบนี้ ก็ใช้ค่านี้ไปเลย แต่ว่าผมแนะนำมันเนี้ยสำหรับผู้เล่นใหม่เลย เหลืออะไรอีกไหมนะ แล้วก็ซีนครับ ถ้าผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้ทำซีน AT ก่อน มันจะมีกิลมอน พาตามอน กิลมอน เดวิมอน พาตามอน กิโลมอน จินลอนมอน แบ็กกาลูลูมอน ก็ซีนประมาณนี้ครับ คือทุกซีนในนี้จะเป็นซีน AT AT ถามว่าเพิ่มเยอะไหม ถ้าใส่ครบทุกซีน จะเยอะมากครับ เป็นรหัสอันนี้มันสามารถตันได้ถึง 2,500 มั้งครับ ผมจะไม่ผิดนะจะ 2,500 มั้ง แล้วก็ HT นี้ยังไม่ต้องทำก็ได้ให้เน้นไปทางพวกค่าประดับถ้าออกนะ แล้วผมแนะนำให้มาที่ค่านี้ครับ CT เราจะโจม critical แรงขึ้น แต่ผมยังไม่ได้ทำนะ แต่ว่าผมแนะนำเน้นไปทาง AT ก่อน ผมว่าผมจะทำซีนอยู่ซีนผมน้อยมากเลย แต่ว่าก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ผมแนะนำให้เอา ถ้าเป็นผมผมแนะนำให้ทำทานีก่อน เพราะว่ามันถูก แต่ว่าเพิ่มน้อยแต่เป็นถูกมาก แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้สามารถเอาไปตีมอนเอาซีนทองมาแลกได้ ไม่ก็หารับซื้อครับ แต่ซีนพวกนี้หารับซื้อได้หมดเลยนะ มีขายกันไปหมดเลย ก็หาดูตามแดดได้เลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ แดดก็คือ map ที่เรามาเห็นตอนแรกได้เลย ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ
Feed yourself with my life's work. How many lives is my life worth? Feed yourself with my life's work. How many lives is my life worth? Feed yourself with my life worth. How many lives is my life worth? From the east side of America.